รวมข่าวเด็ด เน้นข่าวดัง พร้อมทีเด็ดฟันธง ติดตามรับฟังกับ วัน ทู บอล ครบเครื่องเรื่องฟุตบอล พรีวิวฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ ครับระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกา สนาม เอส ซี จี สเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง Truesport สอง และ True for You Head to Head ของทั้งสองทีมหากนับเฉพาะรายการช้าง เอฟ เอ คัพทั้งคู่เคยพบกันเพียง สาม นัด และเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำชัยได้ทั้งหมดตั้งแต่รอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบสาม ที่ชนะสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เช่นกัน และรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบห้า บุรีรัมย์ชนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง นักเตะที่คิดว่าจะโดดเด่นในเกมนี้ทางเมืองทองยูไนเต็ดก็มีนักเตะอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ ธีรศิลป์ แดงดา และเคตันซินวา แต่จะหมดสิทธิ์ใช้งานอดิศักดิ์ ไกรษรที่เพิ่งมีอาการบาดเจ็บต่อจากมาริโอ อับรันเต้ และธีรทรบุญมาทันที่จะถูกแบนหนึ่งนัดจากการแสดงกริยามารยาทที่ผิด ส่วนทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นหลักอย่างสุชาวนุชนุ่มและโกซุนกิที่มีอาการบาดเจ็บซึ่งรายหลังไม่มีชื่อ แต่ยังมีรูเบนนิลสันคานูนักเตะตัวใหม่ที่ลงเล่นรายการนี้ได้ คาดว่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับแกนหลักทั้งเดียโก้หลุยส์ซานโตกองหน้าตัวสำคัญของทีมคิดว่าในเกมนี้ทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดอาจจะคว้าชัยได้แต่ต้องหืดจับเพราะทางบุรีรัมย์อาจจะไม่ยอมง่ายๆตามศักดิ์ศรีท้ายสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สนับสนุนโดย ฟีฟ่า หกเก้า ดอท คอม ถอนไวได้ตังจริง เปิดยันบอลอบต แอดไลน์มาเลย แอดฟีฟ่าหกเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ